สวัสดีนะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมาสาธิตการนุ่งผ้า แต่งโนราแบบโบราณนะครับ ก็คือการนุ่งสดนั่นเองนะครับไม่ใช่เป็นการใช้ผ้าสำเร็จรูปนะครับ นะครับ อุปกรณ์ในการนุ่งนะครับก็คือผ้าขนาด4หลานะครับ ผ้ายาว ผ้าลายก็ได้หรือว่าผ้าพื้นก็ได้นะครับ ขนาด4หลานะครับ นุ่งแล้วก็มัด จับริมผ้าให้เท่ากันนะครับ แล้วก็มัดที่ชายพกเลยนะครับผมหลังจากนั้น มาจับส่วนหน้าของผ้านะครับ จับเป็นหน้านางนะครับผม สัก3ทบหรือ4ทบก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ อย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์ชอบแน่นๆนะครับ ก็จับเป็น4ทบนะครับ แล้วก็จับสลับไปสลับมานะครับ แล้วก็รีดรีดรีดนะครับ จนผ้าเรียบนะครับ เพื่อความคม เพราะว่าส่วนนี้เนี่ย พอเสร็จเนี่ยมันจะเป็นหางหงส์นะครับผม เป็นหางมโนรานะครับ อะไรนะพับทบไปทบมา แล้วก็สอดไปในชายพกเลยนะครับ แล้วก็มาจัดหน้านางอีกทีนึงนะครับ รีดรีดรีดไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็ ยกผ้าส่วนข้างหลังเนี่ยขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ให้ระดับอยู่เหนือหัวเข่ามานิดนึงนะครับ แล้วก็ตวัดผ้าไปข้างหลังนะครับ แบ่งผ้าออกมาสองข้างนะครับ แล้วก็เรียบ แล้วก็มัดปม ปล่อยชายพกด้านหน้าเมื่อกี้นะครับ ปล่อยลงมาแล้วก็มัดปมเลยนะครับผม หลังจากมัดเรียบร้อย จะย่อเหลี่ยมนะครับ ย่อเหลี่ยมลงแล้วก็ การม้วนหางนะครับ ม้วนหรือเคลียวหางนั่นเองนะครับ ผมม้วนไปเรื่อยๆ ม้วนให้แน่นที่สุดนะครับ นี่ต้องใช้ความแข็งแรงมากเหนื่อยมากตรงนี้นะครับ ม้วนม้วนจนแน่นนะครับ ถ้าม้วนไม่แน่นเนี่ย ข้อเสียของมันก็คือหางมันจะแตกนะครับ เวลารำเวลาแสดงเนี่ย หลังจากนั้นก็ ดึงนะครับ ดึงหางเนี่ยขึ้นมาให้ได้ระดับนะครับ ให้ได้ระดับ ที่เราพอใจนะครับ ผมแล้วแต่จะยาวจะสั้นนะครับ ดึงหลังจากนั้นก็ดึง ผ้าส่วนที่เหลือนะครับ ที่เห็นว่ามัน พองอยู่หรือว่ามัน ไม่ค่อยสวยนะครับ ดึงให้แนบชิดกับเนื้อให้เรียบที่สุดนะครับ ยิ่งเรียบมากยิ่งสวยนะครับ ตอนนี้ พอดึงได้ระดับแล้วเราก็ม้วนนะครับ ม้วนผ้าส่วนที่เหลือ มาผูกมามัดไว้ข้างหน้านะครับ ผม หลังจากนั้นเห็นไหมครับ ตอนที่เรามัดปมแรกเห็นไหมเราแกะนะครับ แล้วก็ดึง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 ขึ้นมานะครับ ดูความแน่นข้างหน้าและข้างหลังนะครับ ดึงจัดได้เรื่อยๆนะครับ ดูจัดไปเรื่อยๆจนมีความแน่นนะครับ แล้วก็ดึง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 นะครับ ว่าดูว่าแน่นแล้วว่ารัดแล้วเนี่ย ก็โอเคแล้วนะครับผม หลังจากนั้นพอดึง ได้ระดับแล้วนะครับดึงว่าแน่นแล้ว ก็ ปลดผ้าหรือว่าปล่อยผ้าลงมาด้านล่างให้สุดเลยนะครับให้สุดเลยแล้วก็จัดเพื่อความแน่นความเรียบแล้วก็ยกผ้าขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ พับผ้ายกทวนกลับขึ้นไปอีกทีมันจะเกิดเป็นลายแบบนี้นะครับผ้ามันก็จะเรียบ พอจัดผ้าเรียบแล้วแล้วก็มัดปมไว้ข้างหน้าแล้วก็ ปล่อยหางลงมาเป็นว่าเสร็จนะครับเห็นไหมครับเรียบมาก สวยมากอาจารย์เกรียงเดชนุ่งสวยมากครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ